สวัสดีค่ะสองยายลีพาเพลินมื้อนี้พาไปหาเห็ดนะคะมาหาเห็ดค่ะ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
โอ้ พอแล้วกะ เห็ดปวกอุ้ย เห็ดปวกตัวนี้อุ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวละอุ้ย มันก็หักหน่อย
ผู้สวน
มันหัก เออเดี๋ยว โอ้ยอยู่พี่ก็มี ค่อยๆเลยนะมันหัก เบาๆเบาๆเบาๆ อืม อืมได้หลายแต่ตอน
ลูกกาดกาดแล้วก็สิเอื้อนเอื้อน
จะพอจะเอิ้นค่อยๆเอิ้นเอิ้นคือแปลกๆนะเห็นอยู่บ่ มีอยู่บ่
ค่ะ
หึ
กาดกาด เงียบสิ
อืม ค่อยดึงเอาหากมานำเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำยายลีพาเพลิน มาเก็บเห็ดน้ำเจย่องไหม เจ๊ แม่นขึ้นไปเลยนี่ อืม ลูบเอาพี่น้องลูบเอา ลูบเอามาเด้อพี่น้องมาลูบซอยกัน มาเด้อมาเด้อมาหายายมายายลีเด้อ
มันจะเหยียบ
จาก เดี๋ยวนี้ที่แม่นไม่เหยียบไม่บ่เห็นเด่นติ เดี๋ยวนี้พี่น้องบ่เห็น ดำหลายบ่เห็น นี่นี่นายนี่ นี่อันหนึ่ง ไม่อ่านบ่เห็นอยู่ นี่เอาส่วนนี้ อืม เอาบ่ได้กลมันดิ กระยามันเนาะ อืม ดำป่านี่ไม่จะเห็น พี่น้องดำป่านี่ยายลีก็บ่เห็นเนาะ ก็กระตามแม่หมันจากบาทก็ สองจี อืม คำหาทุกคน เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ย ก็สิรูปเอาซะแล้วพี่น้องจังสิได้ มันคือออกบางแท้ ออกหน่อยแท้
บ่แต่สาดเพิ่น
เอามือเศร้านี่แหละคนตัวว่ามันไต่ซื่อๆ อืม เออเห็นมาเด้อ อืมมาเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำจีย่อง มาใส่ใส่ อืม อืม ลุกบ่ขึ้น หัวมัน โอ้ยมาสร้างได้มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย
แม่เหยียบอีหลี
แม่เหยียบแล้วแม่บ่เห็น โอ้ยมุดอะไรมาหลายจัง โอ้ยมุดมุดมุด มุดหลายหลาย มุดมุดมุด กัดมุดกัด กัดโอ้ยนี่ พี่นะ ใส่ดอกมัน ว่านั่นบ่เห็นดอกดอกน้ำเขา ตกขาของแม่มันใส่สั่ง อืมเอาหมดแดงหมดแดง หมดแดงมาหมดแดง โอ้ ว้าว ว้าว อุ้ยหมูแดง อืม มันมาดิจ้ะ อันนี้มันเด็กมันจะใส่นี่ข้ามมึงดู เบาๆมันจะได้หักมันนะ อืมหมดขึ้น อืมพี่น้อง สามจุ่ม อืมเอาแบบ หมุนกล่องไว้อย่าว่าเด้อพี่น้อง หมุนกล่องไว้อย่าว่ากัน อ๋อเนี่ยขี้หยาบเปาะๆหน่อยบ้าง อืม
ไม่รู้นะ
ไปหันบ่เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆไปเพราะว่าเพิ่นสิ เพิ่นสิเมา เพิ่นสิเมา มันคือห่างกัน เนาะห่างเนาะ อืม สี่บาท สี่ดอก มันเห็นอยู่บ่จังไง ตาแม่บ่เห็นนี่ เดี๋ยวหน่อยกัน เฮ็ดสมนี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ใจบ่ ไม่ใช่ละเฮ็ดพี่น้อง เอ้ามันหักเลยนะ
นี่นี่นี่
บ่เห็น
ไม่คุยดิ
โอ้นี่ อืม โอ้นี่หัก
ก็ได้เลย
อืม อืม
เสา
เขามือเศร้านี่ เก็บ ขี้เก่าเพิ่นเด้อพี่น้อง ขี้เก่าเพิ่นแต่ว่าขี้ไม้เจ้าของ หืม หืมเอาคนเอา บานแล้ว หืมทำนี่ก็โอเคเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาหาเจยองเด้อพี่น้อง เคลียร์ได้บ่ห้อยเดียพี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาได้บ่ห้อยเดียหนึ่งลูก <laughs> ดีใจดีใจ นี่คือหอยเดียหอยเลีย เอาไปจีกิน นะจ๊ะ อันนี้นี่อย่างนี้ไปใส่ได้มั้ง มาให้มามาหา เฮ็ดน้ำเจยองเด้อพี่น้องเด้อ อืมให้เบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าเหยียบมันไอ้เพียบ มันขึ้น อืม อืม อุ้ยบ่ได้หอดหัก ขาใหญ่ปานคนเอาหลุดเลย อืมสวยมากเลย ใส่น้ำหวานเนาะ ว้าว มันดอกสองดอก สองจูมสองจูมพี่น้องสองจูม สองจูม เล่นไปเรื่อยๆ อุ้ยหักเบิดละ ทำนี่เก่า อืม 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 โอ้ ซ้ำนี่โอเคเลย โอเคมีแต่ดอกสวยๆพี่น้องเอ้ย ถือระดอกถือระดอก
อิหยังใส่
เอ้าแม่ก็ได้อยู่นี่แหละจีมัน อืมเปิดเปิดเปิด อืม พุ่นพุ่นฮอดพุ่นอื้อโอ้ย ดอกมันเลย เบิ่งเขาไปขังกันเจ้า เห็นแม่ไปขังยันเหยียบมันดิ อืมไปขังนั่น โอ้ยดอกนี่ แต่ละต้นเนี่ย ในส่วนในส่วน รีบๆเดี๋ยวมือที่สามมา อืม อืมเดี๋ยวเลย ใจเย็นๆ อืมขาดซ้ำนะคือว่าขาดออกนะ ได้อยู่ ว่าแม่นดอกหนึ่งบัดว่าแม่น
ขาด
อืมขาด เดี๋ยวทำได้กินทำนั้นเอ้า มันอยู่กับไผ่เนาะมัน มันเอาอย่างที่มันอยู่กับไผ่เนี่ยขาดดีละ มันอยู่กับไผ่ มันอยู่กับไผ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมัน อันนั้นบ่ได้ เดี๋ยวบอกหอยลูกหอย บอกหอยใดบ่เลย บอกหอยเน่า บอกหอยเน่านึกว่าบอกหอยอีหลีบ่เน่า